มาดูการใช้งานตัวบอร์ด แจ้งเตือนอุณหภูมิผ่าน Line นะครับ ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่ากล้อง ผมไม่ค่อยชัดนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการ ถ่ายหน้าจอมาเลยดีกว่านะครับ เพราะหลักๆแล้วการตั้งค่าจะอยู่ที่คอมพิวเตอร์นะฮะ ตัวบอร์ดก็ให้เสียบสาย USB นะครับ ต่อมาที่ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบสายแล้วนะฮะ เมื่อผมเสียบสายแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมลืมบอกให้ติดตั้งตัว USB Driver ตัวนี้นะครับ CH341 Ser นะครับ ถ้าตัวที่ให้ไปไม่ support กับ Windows ที่ใช้นะครับ ให้หาดาวน์โหลดใน Google นะครับ เอาที่ support กับ Windows ที่ใช้นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ บอร์ดตัวนี้ จะเป็นบอร์ด ที่สามารถ calibrate อุณหภูมิได้นะครับ จะต่างจากตัวเวอร์ชันที่แล้วนะครับ ก็ ให้เปิดตัวโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมา ก่อนอื่นเรามาเช็ค USB Driver ของเราโดยที่เข้ามาที่คอมพิวเตอร์แล้วก็ Property นะครับ อันนี้สำหรับ Windows 7 นะ Windows 10 ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ก็ จะเห็นว่า CH340 อยู่ที่คอม3นะครับ ผมก็ปิดไปเลย ผมเปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็เลือกคอม3แล้วก็กด Connect นะครับ ก่อนที่จะ มาสู่ขั้นตอนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องออก Line Token ก่อนนะครับ ตามเอกสารการออก Line Token นะครับ จะมีแถมไปให้นะครับ โอเค เมื่อ มาสู่ขั้นตอนนี้แล้ว อันนี้คือ Line Token ของผมนะครับ ผมก็จะ Copy แล้วครับ แล้วก็ปิดไปเลย แล้วก็มาวาง แล้วก็ใส่ ชื่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ Password Wi-Fi นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ต้อง บอร์ดต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้ฟังก์ชันการตั้งค่าเหล่านี้ได้ โอเค ได้เงียบกด Send Data นะครับ ที่ Response มันก็จะขึ้น อ๋อ โทษที ผมไม่ได้เชื่อมต่อ ไม่ได้ปล่อย Wi-Fi นะครับ ตอนนี้ ผมปล่อย Wi-Fi จากมือถือก่อน พอดีคอมพิวเตอร์ก็ ไม่มี โอเค พอ บอร์ดเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ Wi-Fi connected นะครับ จะเห็นว่ามีการแจ้งเตือนเข้ามาใน Line เดี๋ยวตัวนี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อ โอเค เชื่อมต่อละ คือการเชื่อมต่อไม่เสถียรไม่เสถียรยังไง ครับ มันก็จะแจ้งเตือนเข้ามาว่าอุณหภูมิปกติอยู่ที่ 28.2 องศา นะครับ ก็จะแจ้งสถานะเข้ามาเลย ครับ มาดูที่ response นะครับ response มีอะไรบ้าง ก็จะมีเซตอุณหภูมิช่วงต่ำนะครับ ก็คือ 20 ตอนนี้ เซตอุณหภูมิช่วงสูงคือ 40 นะครับ อุณหภูมิปัจจุบันนะครับ 28.4 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่า offset 0.5 นะครับ เดี๋ยวผมเซตให้เป็น 0 ก่อนนะครับ ดังนั้นอุณหภูมิผมก็จะลดลงมาเหลือ 27.9 ถ้าไม่มีค่า offset นะครับ เอาไว้ในการจูนค่าอุณหภูมิ ครับ ตรงนี้สามารถตั้งได้นะครับ 20 ช่วงต่ำช่วงสูงแล้วแต่จะตั้งนะครับ ตรงนี้ผมตั้งไว้ 20 ถึง 40 ส่วนค่า offset ถ้าตอนนี้เป็น 27.9 นะครับ ถ้าผมใส่ offset ไป 1 ค่า offset ไป 1 นะครับ มันก็จะบวกจาก 27.9 ไปอีก 1 นะครับ ก็จะเป็น 28.9 ถ้าผมใส่ค่า offset ไป-1 ใช้ค่า 1 มันง่ายดีนะครับ จาก 27.9 จะเหลือ 26.9 ครับ เห็นไหมครับ ค่าอุณหภูมิตรงนี้ก็จะปรับเหลือ 26.9 ถ้าผมใส่ offset ไป 0 ก็จะเหลือ 27.9 เท่าเดิมนะครับ ใช้ในการปรับ ในการสอบเทียบนะครับ ค่าให้ตรงกับอุณหภูมิที่แท้จริง ตัวนี้นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะลอง ใช้ไฟแช็ก เผาที่ Sensor นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนเข้ามานะครับ ว่าอุณหภูมิสูงกว่าปกตินะครับ อยู่ที่ 63.7 องศา C นะครับ ช่วงที่เราตั้งคือ 20-40 เดี๋ยวผมเอามือจับ Sensor ให้มันลงเร็วๆก่อน เมื่อ อุณหภูมิมันลงอยู่ในช่วง ของเราแล้วนะครับ ช่วงที่เราตั้งแล้ว มันก็จะแจ้งเตือนกลับว่าอุณหภูมิปกติที่ 36.3 องศาเซนะครับ โอเค สมมุติผมเปลี่ยนอุณหภูมิย่านต่ำเป็น 35 แล้วกัน ให้มันสูงกว่าอุณหภูมิ 35 แล้วผมกด มันก็จะแจ้งเตือนมาว่าอุณหภูมิต่ำเกินกำหนด 30.9 องศาเซ นะครับ จะเห็นว่า set low ของเราตอนนี้เป็น 35 นะครับ ผมตั้งกลับก่อนเป็น 20 มันก็จะแจ้งเตือนว่าอุณหภูมิปกติ ครับ มันก็จะแจ้งเตือนว่าอุณหภูมิปกติ โอเค